เอาสูตรรัฐบาลเลยนะครับเอาสูตรล่าสุดเมื่อเช้าวันเสาร์นี้แล้วกันนะครับ
สูตรใหม่
เพื่อไทยนะครับ
ไม่สะเด็ดน้ำจริงๆเปลี่ยนทุกวัน
ครับ
อืม
ครับเพื่อไทย141
ค่ะ
นะครับแล้วก็พลังประชารัฐ40นะครับเป็น181นะครับรวมไทยสร้างชาติอีก36ใช่ไหมครับเป็น217
ค่ะ
นะครับ217นะครับบวกพรรคชาติไทยพัฒนาอีก10เป็น227
ค่ะ
นะครับบวกชาติพัฒนากล้าอีก2นะครับเป็น229
ค่ะ
นะครับบวกด้วยพรรคประชาชาติอีก9เป็น238
ค่ะ
เพื่อไทยรวมพลังอีก2 240นะครับแล้วก็มีพรรคของคุณหญิงหน่อยนะครับซึ่งลุงโทนี่เนี่ยนะครับจะต้องโทรไปหาคุณหญิงหน่อยด้วยตัวเองนะครับอีก6เป็น246
อืม มีด้วยเหรออาจารย์
ฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยท่านเคยเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเมื่อรอบที่แล้วดังนั้น วันนี้นะครับลุงโทนี่ต้องโทรไปเรียนเชิญท่านนะครับแล้วคุณหญิงหน่อยจะมานะครับแล้วที่เหลืออยู่นะครับก็จะเป็นพรรคเล็กๆนะครับที่เราเห็นนะครับก็จะมารวมตัวกันมีประชาธิปัตย์อีก25ด้วย นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะจัดตั้งรัฐบาลได้นั่นหมายความว่าพรรคฝ่ายค้านจะมีอยู่แค่3พรรค นะครับพรรคที่1คือพรรคก้าวไกลนะครับ151เสียงพรรคที่2คือภูมิใจไทยครับ71เสียง
เอาเอาอาจารย์
แล้วก็พรรคที่ 3คือพรรคเป็นธรรมครับอีก1เสียงครับ
อืม
ที่เหลือเป็นรัฐบาลหมดครับ
เอ้า
โห